โอเคครับก็สวัสดีครับพบพผมนายก่อนส้มคนเดิมครับวันนี้ก็จะมากับมูไนเกอร์มาที่เก้าแล้วนะครับ okay, okay, okay. โอเคก็ขออภัยครับที่ปาที่แดาวงับคิดนะฮะโอเคโอเคแล้ววันนี้เช็คมาแล้วโอเคก่อนที่เราจะไปกันรุยกันเชียงใหม่กันนะเราจะขอทําการอัปเกรดล้างสกิดนึงเนาะโอเคแสงสองกลับไปอัปเกรดไวๆฮนะโบโบโบ อเอ้ยบอกว่าเธอชอบนะฉันใส่อะไรให้เยอะเลยแนละ้วท่านไงโอ้ของครับว้าวชักไข่ของค,ครับปเกตหลังแนวแต่ไม่มีของขายป <c oughs> เกตหลังแกมีของขายจนอยู่วะช่วงนี้เอาเอาสลามน้องสลามแดงนะน้องสลามสีส้ม น้องนั่นนะเอ๊ะเอ๊ะมีคนอยู่อยงนี้ใช่ไหมฉันก็ไปายไม่ได้น่นไง,ง่สองแสนห้าหมื่นเอ๊ะเราอัพกันหมดแล้วนี้ว่ะเหรื่องอ่างนี้อัพไปได้ให้กันกันเอ้ยคือคือมันจะไม่ได้ใช้ก็เถอะไป เวลาไปต่อแล้วยาสามขวดไม่รู้พอหรือเปล่าแต่ก็สำรวจเขาที่ทำได้เนาะเมีย <laughs> มีให้ไงเอาให้งันนั้นแหละไปเลยเอเอใหม่มาโอ้ยอย่างนี้ไฟาเหมือนอยู่ในเหมืองเลยเว้ยโอ้ยแก้วแกะ โอ้ยโกยที่มันช็อกได้ใช่ไหมที่มันเคยโผล่มาให้เราเห็นอยู่เหมือนโผูกมาสปอยนี่ของพองไฟฟองที่ดุ๊กเป็นไฟคือน้องสลามตัวนี้จะช่วยทําให้เราสามารถตีติดไฟได้ครับโอหดีมากบอกเลยน้องมีประโยชน์สุดๆน้องน้องส้มน้องส้มแงมากับพี่ก่อนส้มซะอุ้ยเอ้าวโอช็อตช็อตโอ้โห okay. ้ยับย yeah. ับน่าไหลทำอะไร โอ้โหช็อกแรกเก็บของเก็บของมานี้อย่างมนี่อืมมันจะเดือดใช้ไ <concurrent> ด <noise> ้เอ๊ะอะไรอ่ะโอ้ยหูอังตารายโอ้ยงั้นเปลี่ยนไปช็อตไปช็อตโล่หมดโล่เข้าเงือละ โอ้ยเชี่ยไอเด็กิกนำไฟฟ้าเจ็บปวดร้อยแล้วอย่างึงที่สุดเดี๋ยก็ไปกอกปโบอ้าเราเราตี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 อ้อโอเคมามามาเดีมือนะโอเคกบของด้วยแย่จะมั้โบโบโบที่สุดได้ไมยาก โอ้โห oh, yeah. mm, ah, oh, ้ยอ okay. ืมเอาไปเลยอ่าหลวงอ๋อข้นอจะเก๋มาโอเควิ่งไปวิ่ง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 วิแฮมทาโลอะไรวะกินได้ไหมกินไม่ได้ยิ่งในอะ อ๋อจัดการโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอวะอืมอืมอืมโอ้ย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 อะไรกันหงาวเนี่ยไอตัวนี้ละโอ้ยไปช็อตอะไรกันหงาวเนี่ยโอ้ยมาก็แก่เมื่อไหร่เนี่ยมาไงอ๋อไอ้ตัวเี้สร้างขึมาเหอโอ้ นี่อีกน,นีโอ้โหของของเยอะมากเข้ามาแค่ชั้งแรกก็เหนื่อยแล้วเอาจริงโอ้เลือกโอ้เลือกโอ,โอ้ชอบมามาโอ้ยยยยติดตามกาูมาเออทิมเิียนโอ้ที่นี้มีของว่ะไม่เห็นมายานม่งกิจไฟฟ้าตลอดเลยเว้ย อ่าแซงเซ็งโ okay. อเคก็ไปย oh, oh, oh. oh, oh, oh. oh, ัห <net> <net> ้องบอสใช่ไหนั่งไงโบโบโบเออเก็ไฟไว้โอ้ไฟไฟง่ายง่ายเออง่ายง่ายง่ายนะครับง่ายนะครับจิมโอ้ไฟฟ้าไฟฟ้าฟาสกิฟสต้าเอลเจ็บจิมโอเน่งหนูว่าแพ้ทางอะไรทำลายทำลาย โอเคช็อตช็อตกีสิช็อตกีสิฮันโอโปโปโปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอย่างนั้นก็โดนสิครับโดนสิครับแตกไอ้ของเกมขายทิ้งดิอุ้ยแค่ของเยอะเหมือนกันเนาะ โอเคเรากลับเลยดีกว่านะนันเจ๊ไปฟาร์กประมาณนี้ไงก็ไม่เท่าไหร่ก็สู้ได้ก็สู้ได้แต่ว่าก็เฮ้ยคือก็ฟาร์มแหละไม่งั้นไม่่ารอหลอดโอเคก่อนที่เราจะขายของนะเราก็ต้องดูก่อนว่าเราใช้อะไรมาดโอเคเรามีนี่ อ่าจชะได้คอมแกงสองกับเออเป็น,นข้วตั้วเขาอยู่คุยอยู่อะไรที่กันอ,อ่างอาเาโอ้โหพอของไม่พอคือไม่พอจริงอ่าใส่ไฟด้วยโอเคของพวกนี้ขายไม่ได้ผมพอจะจำได้ละเอ๊ะทำได้ถือหรอนี่ทำดี้ว่าแต่มันง่ายทำอยู่อ่ะ ทำเลยก็แล้วกันอ้าวหอกโอ้โหจนทันทีแกรบโอเคแบคเกอรี่เอมิลทำละทีนี้ใช้แบเกอรี่กับเอ่อโูเล็กเหรอโอเคพอจำได้เอาของนี่ใหญ่ต้องคาบเก็บก่อนเอ๊ะมีคนอยู่ด้วย เดี๋ยวค่อยงาอืมอันนี้ใช้อันนี้ใช้มีต้องใช้ด้วยใช่ไหมมีใช้มีใช้มีไม่ใช้น,นี่ก็ใช้โอเคอ,อันนี้เอาไปเก็บในตู้นี้ได้ทำขวดยาแค่เดียวเดี๋ยวทำยาได้เราก็ขายยาที่เรามีทิ้งไปเลยเนาะมาเฮ้ยวิวจะมาขายจะมาขาย,ข,ายขอยเท่เหมือนเคยอ่ะ เจอไงต้องการแล้วก็มาหาสิฉันคิดสามสิบเอร์เซ็นต์ลยนะอ๋อคือเขางนี้จะมาช่วยแต่แล้วเขาเอาประวางแบบกำไรไปสามสิบปอร์เซ็แต่ว่างานก็จะสามารถไอ้นี่ได้เลยอลองด,ดูไหมอ,อ่ะลองดูอ๋อมีคือเขามาขายแทงให้มา า,า,าบาไปกนะันไงเออพี่ดีเมอร์คอดีปลย่างเงเ๊ผม,มว่าจะยินข่าวดีไงนะเอ๊ะไต่ออื่นเดินนะอันนี้ไปก็ไดเคเราจะดงดังเจียงสองรอบเลยทีเดียวเดียวพราเรามีคนขายของแพงกังไนไะด้ยังไงล่ะเออดีว้ย ก็เหนื่อยแล้วมุ่เเหนื่อยแล้วพี่ไทยจะไม่เอาสามสิบเปอร์เซ็นต์มาได้ไงเฮ้ยสู้เราฟาร์มหาของง่ายกว่าจริงนี่เ่องจริงแต่ตอนอื่นวิ่งไปซื้อยากอ่อนของแค่นี้ไม่พอฮะับี่ยากะยาพวดใหญ่เลยพันแตกแตกแตกสี่หมื่นเกีกยง ส่ด้วยป่ะปุ๊บปุ๊บโอเค,อเคตอนนี้เราจะยีประมาณ300 5สามหเรื่องไรน่าจะพอไหวมังไหวแหละเชื่อใจมาลงเลยครับรออะไรครับม ได้เวลาลุยแล้วโอ้มันสลามที่จัดจับเออถ้าเราสู้ยะาหาเราก็จะปลอดภยัยไงมันก็จะไม่เล้าใจยังไงล่ะมาเฮ้ยโอ,อ,อ้ไปชอตเหรอไปชอตเ,เหรอฮะกล้าไปชอตใส่สั้นเหรอฮะเอ้ยนี่มันเจี่ยมป่าเขาไปได้ด้วยแฮะ โอ้ยเก,ก๋งๆงก้บม่ใช่สกามใช่ไหมอืมเออวีครับโอ้ยมังกรบิดเดียวเฮ้ยใบไ,ไม้โอเคข้างนานหอนอ้ามนมียิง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 โอเคฉันจะโดดลงไปดูข้างหน้านว่ามีอะไรแหวะโอ้มีของ นี่หวังคือแบบหวังในใจเริศให้มันเป็นแบบกล่องเก็บกลับบ้านอะไรเงี้ยโอ้สบายเลยโอเคมีป่าโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรฮึม่มกิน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 อ๋อมันไม่ไมได้แล้วมัไม้แล้วอ๋าอย่าอย่าจับอย่าจับ ทำไมถึงไกลแบบน่าไอ้ทำไมยิงไม่ออกอะ่ะน่าจะกิอีอตัวหมดเนาะจุบจบของโอ้แค่ของละเฮ้ยขุดยาสุดยอดม,มาโอ้ว้าวนี่เราก็ขึ้นชั้นก็นเร็วขึ้นโอ้ยจิ0ร้อย เจ็ดร้อยรัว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 ตายตายมาไปชันก็ไปนี่นุน๊กเดียวฟรัสดีฟรัสดีฟรสอู้ไปเลยไปเลยไปเลยโอะไรพวกเนี้ยคืออะไรเขาทำอะไรได้ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่รู้แะกิกตะกิ๊กแกะแล้วแหมยิงสิยิงสิยิงสิยไงสิยิงสิยิงสิแหมสลามส้มนี่มันดีจริงสมแล้วให้เป็นสลามสีส้มสลามส้มเด้อเพราะเป็นสลามสีส้มนี่แหละไง อันนี้ค่ยจริงครับเพราะว่าเรามีอพาบ์ตเนเยอะแล้วพออันนี้มาแทนเนาะไปเราเดินทางไปก่อนดีกว่าโอ้มันจะรายมากๆอืมทำรายนิดเดียโ,โอ้โอ้โอเคเรียบร้อยโอเคจิ้มทิ้งโอเคกลายหมดโอเคขอสำรวจก่อนโอ้โอ ทำลายนี่ก่อนก็นมบ้างโอ้ยมึงทำไมมึงจงกี้ล้วอะ่ะเมืม่อกี้เองจงกี้อะไรเงี้อืมงัม้นจะเอ็งชายให้เพื่อนเองงี้เอมามั้งกูงั้นโอเคไปต่อโอเคห้องผมขอดูราคานะโอ้ยยังไงต้องกลับบ้านเทพออ่างเดียวกลับเลยไหมอ่ะไปกลับเลยดีกว่ามาว่าโอเคนะก็ลุยไหวอยู่ด้วยชุดแบบนี้เราไปชั้นสองได้ 3ั้งสามกับบอสก็คงอีกไม่ไกลถ้าเราเอาของเสร็จหมดแล้วน,นะโอเคโอเคเราจะกลับไปที่บ้านแปบ,บหนึ่นะโอเคครับแก้ขอเป็นไงมั่งหกหมื่นสองค่อีดีวาแรบนี้นะ่นแหละเอาจริงเย่วะ่ะโอเคครับอ่อ โอเคครับประบบนี้ก็มันก็ดีนะแกว่าเอาจริงว่าเราขายเองน่าจะคุ้มกวา่านะเพราะว่าผมจําได้ว่าไอ้ของของกรุงนาวาเราขายได้ไปประมาณเกือบเจ็ดแสนใช่ผมขายไปสองรอบอะเจ็ดแสนคือแบบเอาของมีสก๊อตเหลือผมก็เอามาขายเพิ่มด้วยก,ก็เลยได้ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทงั้นก่เมื่อกี้ได้แค่แบบเจ็บหมื่นไงต้องเป็นกินเจี๊ยใหม่ด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวผมพอก็ไปาร้นก่อนวาโอเค ก็ไว้เจอใหม่พักง่ายครับถ้าชอบก็อย่าลืมกมไดไลค์กดติดตามด้วยครับ,บวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับวู